มาครับมามากินข้าวนำกันครับวันนี้ ส้มผัก เออเรื่องกินแซ่บๆมีย่างหน้ากากหมูเออแม่นอบหน้ากากหมู อันนี้สิเป็นในอิหยังก่อนนะ ไข่ปิ้งนะครับหมูทอดนี่ตำบักหุ่งใส่อีกระปูคือเก่าเลยครับอีกระปูมาแล้วผู้ใดเบิ่งเคยคลิปเก่าๆนี่อีกระปูมัตยาโสมาแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็น อย่างนี้นี่น้ำจิ้มนะครับส้มตอน แจ่วบองมาขอใส่อันนี้ก่อนสัตว์ตำบักหุ่ง อีกระปู แซ่บๆเลย เอาข้าวก่อน ปั่นข้าวเหนียวมาครับมากินนำกันเด้อ โอ้ครับ ตำบักหุ่งใส่อีกระปู
ใส่อีปูนำ
โอ้ยอีกระปูใส่ทีหลัง อืม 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 อบหน้ากากหมู อบเจียว
คือบ่เอาส้มผักใส่นำ
เดี๋ยว เราใส่มาได้
ม้วนส้มผักใส่
อืม
แซ่บ
อืม นี่แจ่วบอง กินแจ่วบองครับส้มผักนี่นั่งเทือกันแล้วเลยครับอืม อืม แจ่วบองกับส้มผัก อืมกินซ้ำนี่ก็แล้ว อืม ครับ อืม ทอดเนื้อก็แซ่บ มีคำนะกับหูว่าสาใจ